มีนาแปลงหน่อยต้องมาพลอยล่มจมอับเฉา มองยังว่างเปล่าข้าวไม่มีหุงกินต่อไป อดกันแล้วลูกหลานโอ้ชาวอีสานมีความผิดใด สิบเก้าจังหวัดนั่นไซดินฟ้าเทพไทยทิ้งลงโทษทันเศร้าเศร้าเศร้า ข้าวเคยไว้โยกล้อนาอยู่เขียวเขียวลมซัดพัดเกลียวล้อคมเขียวอยู่ทุกวันบัดนี้โศกสันพื้นดินมีขี้ฝุ่นคลุ้ง โอ้โอ้โอ้เศร้าเศร้าเศร้า ชนประทานไม่ผ่านพวกอีสานถึงจนหนักหนา นายเอ๋ยนายข้าโปรดเมตตาช่วยมาแบ่งเบา หากจนเพราะเกียรติคร้านหมู่เฮาอีสานยอมให้ด่าเอา ไม่ต้องรวยยังเขาเพียงขอให้เฮาได้มีข้าวกินเศร้าเศร้าเศร้า มีนาแปลงหน่อยต้องมาพลอยล่มจมอับเฉา มองยังว่างเปล่าข้าวไม่มีหุงกินต่อไป อดกันแล้วลูกหลานโอ้ชาวอีสานมีความผิดใด สิบเก้าจังหวัดนั่นไซดินฟ้าเทพไทยถึงลงโทษทันเศร้าเศร้าเศร้า ข้าวเคยไว้โยกล้อนาอยู่เขียวเขียวลมซัดพัดเกลียวล้อคมเขียวอยู่ทุกวันบัดนี้โศกสันพื้นดินมีขี้ฝุ่นคลุ้งโอ้โอ้โอ้เศร้าเศร้าเศร้า ชนประทานไม่ผ่านพวกอีสานถึงจนหนักหนา นายเอ๋ยนายข้าโปรดเมตตาช่วยมาแบ่งเบา หากจนเพราะเกียรติคร้านหมู่เฮาอีสานยอมให้ด่าเอา ไม่ต้องรวยอย่างเขาเพียงขอให้เฮาได้มีข้าวกินเศร้าเศร้าเศร้า
ไงครับเป็นไงลูกสาวผมใครชอบส่งเสียงหน่อยแล้ว
ใครจะชอบไงก็แล้วแต่ใจผมคิดว่าก็งั้นงั้นน่ะ
ขอบ
ผู้ใหญ่
อะ อะไร
ผมจะไปยืนฝั่งโน้นได้ไหม
โอ้โหเรื่องแค่นี้
ครับ
แล้วใครไปมัดตีนเองไว้ล่ะ
เอา ขอบคุณผู้ใหญ่
อะอะไรกัน
ขอบคุณ
เอาเอา
นี่ไง
เอาไหนว่ารองเท้าหายไง
พอพอผู้ใหญ่ประกาศปั๊บได้คืนเลย ได้ยินมันมันมาเลยครับ
มันจะมาได้ยังไง
มันได้ยิน
ได้ยินได้ไงรองเท้า
มันมีหู ก็ ขอบขอบคุณ
เฮ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย
อะไรเก้า
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
กับเอารองเท้ามาแตะเนี่ย
เอาก็มันเป็นรองเท้าแตะ รองเท้าแตะมันก็ต้องแตะสิผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับ
อะ
จะมาทำบุญด้วย
เออขอบใจมากขอบใจมาก
ตังหายหมดแล้ว
อ่ะ ว่า
ล่วงล่วงล่วงหลังวัดเมื่อกี้เนี่ยล่วงหลังวัดนั่นน่ะ
อ่ะ
ล่วงเห็นเห็นเนี่ยหยิบก็หยิบไม่ได้
ทำไมหยิบไม่ได้
มันล่วงเต็งต่ำนี่มันออกหกหกสูง
การพนันมันสิ่งไม่ดีไปเล่นทำไม
ยืมเงินผู้ใหญ่ทำบุญกับผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยคนอย่างเงี้ยถ้าให้ลูกบ้านยืมนะอนาคตจะเจริญหวบหวบหวบ ยืมทำบุญด้วยสองร้อย
เออแหมดีพูดดีนะเนี่ย
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวยืมสองร้อย
ยืมสองร้อย
มีแต่แบงค์ห้าร้อยอ่ะ
เอายืมก่อนนะ
ดูเหมือนจะไม่ได้คืน
ทำบุญด้วยสองร้อย
เออ
พุทโธเมตตาจิตธรรมโมเมตตาใจสังโฆลงหลายแดนเซอร์ทั้งหลายร่วมใจลงหลายผม
มันไม่เกี่ยวกับทำบุญเลยนะเนี่ย
ทำบุญด้วยสองร้อย
เออขอบใจมาก
เหลือเท่าไหร่
เหลือเหลือสามร้อย
ทอนมา
จะไปทอนทำไมแล้วมันสตังค์ของข้าเนี่ยเฮ้ย
แบงค์อะไรแล้ว
ก็ไปห้าร้อยเนี่ย
เอาแบงค์ห้าร้อยก็ยืมสองร้อย
เอาก็ยืมสองร้อยเอาไป
ก็ทำบุญด้วยสองร้อย
เออเอามา
เออก็เหลือเท่าไหร่แล้ว
ก็เหลือสามร้อย
ก็ทอนมาสิ เออ บอกกันนะ ใครไม่ทอนให้ผมมีอันเป็นไปด้วย พี่ใหญ่ครับ
อืม
แต่กลับแล้วก็
อะไร
ลูกอม
เอาลูกเอามามาขอ
ไม่ใช่เอาให้ดู
ก็เอามาดูทำไมก่อนลูก
ผู้ใหญ่กินไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้
ลูกอม
เฮ้ย งั้นพ่อเคี้ยวเลยได้ไหม
ไปแล้วเสียใจเสียใจจะไปตามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเสียใจอะไรเนี่ย
มันจะตายจะอะไรมันก็ไม่ได้สั่งเสีย อยู่ๆมันก็ตาย
ทำไมไวงั้นวะเนี่ย
ใครตาย
นาฬิกา เรือนนี้ไม่อยากใส่มันเปรี้ยว
นาฬิกาไหนมาเปรี้ยว
มันมีเม็ดมะยม
ไปไปไป
ไปไหนอ่ะ
ลูกสาวเขาจะร้องเพลง
หลานกูจะร้องแล้ว
อ่ะมีหลานเหรอ
ไปทันทีไปทันที
มีหลานเหรอ
มี
หลานคนข้างบ้านนั่นหลานเราเอง
หลานแท้ๆเลยผู้ชายไอ้นี่ร้องเสียงดีจ้า
เอ๊ะเอ๊ะไหนไหนเราก็คนรักใครชอบคอกันขอโทษนะ ทำหน้าแข้งล่วงใส่กันคอทีได้ไหมเนี่ย
เออ
ตัวมันผมไม่เกลียดผมเกลียดเกงมันน่ะ บอกตัวคุณนะผมรักชอบแต่ขอถีบกางเกงทีได้ไหม ถีบเฉยๆถีบกางเกงเลยถีบคุณ
ถีบกางเกงเหรอ
เอออ่ะอันนี้ก็ได้ถีบถีบผ้าเนี่ยแต่ไม่ให้โดนเสื้อเดี๋ยวมา
อ่ะได้ได้
เอออ่ะถ้าถ้าโดนไม่ว่ากันนะ
โอ้โห
มึงเห็นรองเท้า
มันไม่รู้มันมันไม่รู้ว่าผมเคยเป็นมวยผู้ใหญ่
โอ้โห เคยต่อยมวย
เคยครับ
โอ้ยอย่ามาคุยเลย
มา
อย่างเองอะต่อยกับหมาก็แพ้หมา
แพ้แพ้ได้ไง
หมาหมัดเยอะ
ใหญ่
อะไร
จะไปแล้วหมาก็หมาก็คนนี่ใครฉลาดกว่ากัน
คนฉลาดกว่าสิวะ
หมาฉลาดกว่า
หมาไหนฉลาดกว่าคน
เคยเห็นหมาเหยียบขี้คนไหม
มีแต่คนเหยียบขี้หมาไง
ใช่
ไปไปไปหลานจะร้อง
ใหญ่
เอาอย่างนี้ดีกว่าฮะอะไรนะครับ
เดี๋ยว
อะไร
ให้หลานกูร้องก่อน
ไม่ใช่เมียผู้ว่ามาผู้ว่ามาไม่ได้แต่เมียมาจะมาให้รางวัล
คงรอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหลานกูจะอิ่มเสลดซะก่อน
ฮะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนใครว่างๆมาช่วยฉันรำคาญหลานผู้ใหญ่ทีครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าอ๋อรอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ขอขออีกเพลงเดียวอีกเพลงเดียว
อีกแล้วเหรอ
เมียผู้ว่ามา